ใช้แอปเครื่องคิดเลขบน iOS ยี่สิบหก ร่วมกับ VoiceOver แล้วคูณเลขหลักล้าน พบว่าเขาอ่านแปลกๆ อาจจะบวกลบคูณหารแล้วเลขเกินล้านก็ตามนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง
สี่
สี่
ห้า
ห้า
สี่
สี่ เอาคูณดีกว่าเนาะ
ลบ คูณ
อ่า คูณ
ห้า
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 ห้า ห้า
สี่
ห้า ห้า สี่ ดูซิว่าเท่ากับเท่าไหร่
เท่ากับผลลัพธ์ สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก
อ๋อ ยังไม่ถึงอ่ะ ยังไม่ถึงแค่ สองแสน เอง คูณไปอีก
ลบ บวก ลบคูณ
อ่า คูณไปอีก
ห้า
ห้าสิบห้า อ่า
บวก เท่ากับ
เท่ากับ
ผลลัพธ์ หนึ่งจุดสามแปดสามสามสี่ F สปาเงินเจ็ด
อ้าว ทำไมอ่านเป็นอย่างเงี้ย คือบางคนบอกว่า ทำไมไม่อ่านเป็น หนึ่งล้าน ตึ๊ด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  เท่าไหร่นะครับผม เอ ผมก็ไม่แน่ใจว่าอาการเนี้ยเกิดตั้งแต่ ยี่สิบหกจุด เอ็กซ์ หรือตั้งแต่ สิบแปด บางคนบอกว่า สิบแปด ไม่เป็นนะครับ วิธีการที่เราอยากจะรู้ว่า เอ่อ ผลการคำนวณช่องเนี้ยเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครยังเป็น ยี่สิบหกจุดศูนย์ ให้ปัดซ้ายมาซ้ายสุดจะเป็นคำว่า rip button หรือ rip ปุ่ม แต่ถ้าเป็น ยี่สิบหกจุดหนึ่ง แล้ว
จุด
อ่าเดี๋ยวเราก็ไปที่ปุ่มซ้ายมือบนสุด
ศูนย์ นาฬิกา ปุ่ม
จะเป็นคำว่านาฬิกาปุ่มนะครับ อ่า คือปุ่มเดียวกันนะครับ จะเป็น ยี่สิบหกจุดศูนย์ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง จะเป็น rip ปุ่ม หรือนาฬิกาปุ่มตรงนี้ครับ
นาฬิกา ปุ่ม
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปเลยครับ
ตัวจับแผ่นงานครึ่งหน้าจอปุ่ม
จะเป็นเหมือนประวัติที่เราเคย
แตะสองครั้งเพื่อขยายแผ่นงาน
บวกลบคูณหารไว้ อ่า จะมีย้อนกลับไปได้เรื่อยๆเลยครับ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะอ่านตัวเลขได้ครับ หลักล้านก็อ่านได้ หนึ่งนิ้วปัดขวามาครับ
แก้ไข ปุ่ม
เนี่ยครับ
ปิดปุ่ม วันนี้ หัวข้อ เลือกอยู่ ต้นเข้า สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก คูณ ห้าสิบห้า ผลลัพธ์ สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ
เนี่ยครับ อ่านเป็น
มีการทำงาน
สิบสาม ล้านอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ข้างนอกเนี่ยอ่านประหลาดประหลาดใช่ไหมครับ ดังนั้นถ้าอยากจะอ่านตัวเลขที่ถูกต้องว่าคุณบวกลบคูณหารอะไร เอ่อ ตอนนี้อาจจะต้องใช้เทคนิคการเข้ามาดูในประวัติตรงนี้นะครับ หรือปุ่ม Rip หรือ VoiceOver ถ้าใน iOS ยี่สิบหก จะเป็นคำว่าปุ่มนาฬิกานะครับ เนี่ยครับ
วันนี้ เลือกอยู่ ต้นเข้า สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก คูณ ห้าสิบห้า ผลลัพธ์ สิบสามล้านแปดแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยแปดสิบ
แต่ถ้าเราย้อนออกไปข้างนอก
มีการทำตัวจับแผ่นงาน ครึ่งหน้าจอ ปุ่ม
อ่า
แก้ไข ปุ่ม ปิด แก้ไขปิดปุ่ม
อ่า เรามาที่ปุ่มปิดนะครับ ออกมาด้านนอก
เปลี่ยนโหมด ปุ่ม
อ่า
นาฬิกา เปลี่ยน นิพจน์ล่าสุด สองแสนห้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบหก คูณ ห้าสิบห้า แก้ไขช่อง หนึ่งจุดลบ แก้ไขช่อง หนึ่งจุดสามแปดสามสามสี่ F สปาเงินเจ็ด
เนี่ยครับ เขาจะอ่านแปลกๆนะครับผม
มีการทำงาน
ดังนั้นเข้าไปอ่านที่ปุ่ม
นาฬิกาปุ่ม
นาฬิกาหรือปุ่มลิฟต์ได้เลยนะครับ เป็นความรู้ที่นำมาฝากกันจากบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus นะครับ ลองนำไปใช้กันดูสำหรับใครที่ เออ มีเงินเยอะถึงหลักเกิน หนึ่ง ล้านก็จะบวกลบคูณหารแบบนี้เลยครับผม